ตอนโพนี่ตอนขี้อวดนะคะ ไปรับชมกันเลยเลยค่ะณบ้านหลังหนึ่งขอกฟี่ขอกฟี่กริ๊งกริ๊งเอเอเอกริ๊งกริ๊ง โอ้ยเช้าแล้วเหรอเนี่ย ฉันไปอาบน้ำก่อนดีกว่า โอ้ย ชึบ ชึบ อาบเสร็จแล้วไปแปรงฟันดีกว่าชึบชึบ เสร็จแล้วเดี๋ยวไปปลุก ไปปลุกแรงโบแดชดีกว่ากับไลล่าแรงโบแดชตื่นได้แล้วไลล่าตื่นได้แล้วแรงโบแดชตื่นได้แล้ว โอ้ยฉันตื่นได้ ฉันตื่นก็ได้ โอ้ยฉันอาบน้ำก่อน ชึบแปรงฟันเสร็จแล้วจ้ะ แล้วไลล่าล่ะก็ได้ เอิ่มฉันจะเอาตุ๊กตา เอิ่ม ตัวนี้ไปตรงนี้ห้ามใครแตะต้องมันเข้าใจไหม เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วฉันจะไม่แตะต้องมัน ฉันก็เหมือนกัน โอเคงั้นเดี๋ยวฉันขอตัวไปอาบน้ำก่อน ชิบ ชิบแปรงฟันเสร็จแล้ว เอิ่มมีใครแตะต้องมันไหม เอิ่มไม่มีเลยจ้ะ ดีมาก ตุ๊กตาของฉัน มันล้ำค่าฉันมากเลยนะ เธอมานั่งโต๊ะสิ เอิ่ม ได้จ้ะ เธอรู้ไหมว่ามันกี่บาท ไม่รู้ มันตั้ง หนึ่งหมื่นบาทนะ โอ้โหเธอซื้อมาได้ไงอ่ะก็ฉันเก็บตังค์เองไง ฉันเก็บตังค์ไว้ เพราะว่าฉันก็เลยซื้อมันได้ไง อะไร ตุ๊กตาแมวเหมียวเธอตั้งชื่อว่าว่าให้มันว่าอะไรหรอ ฉันตั้งให้มันว่าแคทเธอรีน เธอเรียกว่ามันว่าแคทเธอรีน หรือว่าตุ๊กตาแมวเหมียวน้อยก็ได้นะ เอิมโอเค งั้นฉันเรียกว่าตุ๊กตาแมวเหมียวน้อย ฉันเรียกว่าแคทเธอรีนละกัน โอเค เดี๋ยวฉันจะเชิญเพื่อนๆมานะ ฉันเอาโทรศัพท์ก่อน อึบอึบอึบสี่คนจะเชิญมาสี่คน อืมให้มานอนบ้านฉันไหม ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด โอเคเสร็จแล้ว พวกเขากำลังมาน่ะ ฉันขอเก็บ พวกเขากำลังมาน่ะกำลังจะมาถึง ก๊อกก๊อกก๊อกติ้งนองติ้งนอง เข้ามาเลยจ้า เอ็มมาแล้วจ้า แล้วจ้า ขอโทษจ้ะไม่เป็นไร เอ็มฉันขอนั่งตรงกลางได้ไหม ฉันจะนั่งตรงนี้ โอ้ยฉันนั่งตรงนี้ด้วยกัน โอเค แล้วอีกสองคนล่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย กำลังจะมาถึงแล้วแหละ เธอให้พวกเรามาทำไมเหรอ ให้ให้มานอนบ้านฉันแล้วก็ให้มาอวดตุ๊กฉันจะมาอวดตุ๊กตาได้แหละ มันชื่อว่าอะไร เธอเรียกว่าแมวเหมียวน้อยหรือว่าแคทเธอรีนก็ได้ เอิมงั้นฉันเรียกว่าแคทเธอรีน ฉันเรียกว่าแคทเธอรีนเหมือนกัน โอเคแล้วเพื่อนอีกสองคนตอนนี้ยังไม่มาอีกเลยเนี่ย ติ้งนองติ้งนอง เข้ามาเลย มาแล้วจ้าขอโทษที่มาช้าพอดีว่ารถติดมากเลย เออไม่เป็นไรจ้ะ พวกเธอเธอเชิญพวกเรามาทำไมเหรอ ฉันจะมาอวดตุ๊กตาไอแคทเอ้ย ตุ๊กตาแมวเหมียวของฉัน หรือว่าแคทเธอรีน หรือว่าตุ๊กตามันที่จริงมันชื่อว่าตุ๊กตา ไอแคท นะ ที่ฉันตั้งเองนะเนี่ย เอิ่มแต่ว่าเอิ่มมันชื่อตุ๊กตาไอแคทเหรอ เออฉันพูดชื่อผิดฉันขอโทษทีขอโทษทีมันชื่อว่าตุ๊กตาแมวเหมียวไม่ใช่ ตุ๊กตาไอแคทหรอก ฉันพูดผิด อ่ะ อ๋อเหรอแต่ว่ามันเหมือนนะ ไม่อ่ะฉันตั้งแบบนี้ฉันไม่ชอบ เออตามใจด้วยกัน โอเค จ้ะ เธอจะให้ฉันสองคนมานอนบ้านเธอแล้วก็มาอวด อวดตุ๊กตานี่นะ ใช่จ้ะโอ๊ยโทษที นี่ตุ๊กตาของฉันมันล้ำค่ากับฉันมากเลยนะ โอ๊ย มันไม่มีชีวิตใช่ไหมไม่มี ฉันมันคือตุ๊กตาน่ะ เธอซื้อมาเท่าไหร่ หนึ่งหมื่นบาท หนึ่งพันหรือหนึ่งหมื่นฉันก็จำไม่ได้แล้วนะ เอิมไม่เป็นไรหรอก แค่ เมื่อถึงตอนเย็น นี่ก็ตอนเย็นแล้วอ่ะ งั้นเราไปนอนกันไหม ไปสิ เดี๋ยวฉันจะให้เธอไปเลือกที่นอนนะ เอิม ตามฉันมา อย่ายุ่งกับตุ๊กตาแคท เอ้ย ตุ๊กตาแมวเหมียว แคทโทลินของฉัน เลือกเอาเลยจ้ะ จะนอนเตียงไหน เลือกเลย ฉันนอนเตียงข้างบนเลยกัน ฉันนอนเตียงนี้ ส่วนฉันนอนตรงนี้ ฉันนอนนี่ โอ้ย อืม ฉันนอน โอ้ย ฉันนอนนี่ แล้วเธอล่ะ แอปเปิลแจ็ค ฉันนอนตรงนี้ก็ได้ โอเค ฉันจะถามทุกคน ว่าอะไร ฉันสวยไหมกับตุ๊กตาของฉัน มันเทียบกันน่ะ เออ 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 ฉันขอหลับก่อน ฉันขอหลับนะ เออ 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 ฉันว่าฉันหลับตาดีกว่า มันน่ากลัวมาก ฉันขอหลับตา ฉันก็เหมือนกัน ฉันหลับตาแล้ว ฉันก็หลับตาแล้ว ทุกคนเป็นอะไรของเขานะ สงสัยฉันจะสวยเกินไป เอิ่ม สวยเกินไปมั้ง ไม่ใช่อ่ะ เธอขี้เหร่มาก เธอว่าไงนะ อี ขอโทษที โอ๊ย ไม่เป็นไรช่างเถอะ ฉันไปนอนของฉันก็ได้เชอะ พวกเธอก็ไม่สวยเหมือนกันแหละ เธอสวยตายแหละไลล่า โอ๊ย เฮ้ย น้อยแน่ฟัตเตอร์ชาย โอ้ย ขอโทษที จบ แล้วทุกคนก็ได้นอนร่วมกันอย่างมีความสุขแล้วก็จบค่ะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับเรื่องขี้อวดนะคะ ไลล่าขี้อวดมากเลยอะ แล้วเพื่อนก็บอกว่าไม่สวยนะ ดิฉันบอกว่าไม่สวยไลล่าโมโหฉันเลยนะคะ ขี้อวดก็ไม่ดีนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ ถ้าไม่ดียังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ